วิธีเช็คนะคะว่ามันฝรั่งสุกหรือไม่สุกนะคะ ให้ใช้มีดปลายแหลมแบบนี้นะคะ
Petssy Coffee เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่ดีมากหอมเวอร์รสชาติกลมกล่อมช่วยปรับระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น ดูแลข้อเข่า เล็บ กระดูก ดูแลผิวพรรณเส้นผม บำรุงสายตา ป้องกันแสงสีฟ้า เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล แต่อร่อยครบทุกรสชาติ แล้วมีหลากหลายโปรเพื่อตอบโจทย์ของคุณ สั่งเลยตอนนี้ สั่งเลย สั่งเลย ไปสั่งซื้อคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้าเพรชชี่จะพามาทำมันฝรั่งสดผัดเนยนะคะ แฟนทางบ้าน เมนูนี้นะคะทำกินคู่กับอะไรก็ได้นะคะ จะเข้ากันมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเต็กไก่ สเต็กหมู สเต็กเนื้อ สเต็กปลานะคะ หรือว่าทำเป็นท็อปปิ้ง หรือว่าทำเป็นอาหารว่างทานเล่นได้หมดเลยนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ แฟนทางบ้านก็มีมันฝรั่งสดแบบนี้นะคะ ก็มาล้างทำความสะอาดนะคะ โดยที่ไม่ต้องฝานเปลือกออกนะคะแฟนทางบ้าน มาล้างเอาดินเอาอะไรออกนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีดินมากมีอะไรมากก็ใช้อันนี้นะคะนี่ค่ะ ถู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 ให้เปลือกเขาสะอาดนะคะแฟนทางบ้าน ป้าเพชชี่ได้มันฝรั่งมาแบบไม่ค่อยเลอะมากนะคะ ไม่ค่อยมีดินนะคะ ดีนะคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาตั้งหม้อนะคะ แฟนทางบ้าน ก็ใส่เกลือลงไป นี่ค่ะ เอามา เราจะเอามันฝรั่งของเรามาต้มค่ะ แฟนทางบ้าน สักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า หรือว่า สามสิบ นาทีนะคะ ก็คือต้มให้สุกนั่นเองนะคะ ส่วนความนิ่มเนี่ยก็แล้วแต่นะคะ บางคนก็จะไม่ชอบนิ่มมาก แต่ป้าเพชชี่คิดว่าประมาณ ถ้ามันอยู่ที่มันฝรั่งเลยนะคะ ถ้าเกิดมันฝรั่งอันใหญ่เนี่ยมันก็จะสุกยากนะคะก็อันนี้ของป้าเพชชี่ก็จะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะ ตอนนี้ป้าเพชชี่ก็ต้มมาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีกว่าๆแล้วนะคะ วิธีเช็คนะคะว่ามันฝรั่งสุกหรือไม่สุกนะคะ ให้ใช้มีดปลายแหลมแบบนี้นะคะ แล้วก็จิ้มลงไปในฝรั่งนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าจิ้มลงไปแบบง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบไม่ เพราะปกติเนื้อ อ่า มันฝรั่งมันจะแข็งเนาะ แต่ถ้าจิ้มลงไปง่ายๆแบบนี้คือสุกแล้วนะคะ ได้ที่แล้ว ก็จะปิดไฟนะคะแต่ก็ยังแช่มันฝรั่งไว้ข้างในอยู่ นะคะ ไว้ในหม้ออยู่ เพื่อให้เขาสุกหรือว่าเซตตัวมากขึ้นนะคะ เนี่ยเช็คง่ายๆนะคะแฟนทางบ้านใช้มีดปลายแหลมจิ้มลงไปเนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือสุกแล้วใจง่ายค่ะ แต่ถ้าจิ้มแบบโอ้โหยากๆเนี่ยนั่นคือยังนะยังไม่สุกนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ วิธีของป้าเพชซี่นะคะ แบบง่ายๆนะคะ วิธีเช็คมันฝรั่งต้มว่าสุกหรือยัง ค่ะหลังจากนั้นนะคะ ก็มันฝรั่งเรามาหั่นนะคะ แฟนทางบ้านเนี่ยค่ะ นี่ หั่นเป็นแว่นๆหรือจะหั่นเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ให้ติดติดเปลือกก็ได้นะคะ จริงๆมีดคมๆนี่ก็จะดีกว่าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะให้มันติดเปลือกค่ะ อุ้ยเหนียวดีมากเลยมันฝรั่ง จากนั้นก็มาตั้งกระทะนะคะ ก็ใส่นี่ค่ะเนยนะคะ จะเป็นเนยเค็มก็ได้หรือว่าเนยจืดก็ได้นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ butter นั่นเองนะคะแฟนทางบ้าน จากนั้นก็โรยเกลือนะคะ แล้วก็ให้เขาแบบนั่นให้เหลืองก่อนนะคะแฟนทางบ้าน นี่ค่ะโรยเกลือ ก็วันนี้นะคะป้าเพชซี่ก็ทำมันฝรั่งผัดเนยนะคะ หรือว่าย่างเนยนะคะ จะทำกินคู่กับ pork chop นะคะ อันนี้ pork chop ก็ไม่ยากนะคะ ก็หมักด้วยเกลือพริกไทย รสดีก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นสไตล์ฝรั่งก็ใส่ butter นะคะ ไม่ใช่ butter อะไรนะมัสตาร์ดนะคะมัสตาร์ด อันนี้ก็จะย่างก่อนนะคะ ย่างในกระทะนี้แหละค่ะ จริงถ้าไม่อยากให้สุกไวก็ค่อยๆย่างด้วยไฟอ่อนนะคะ แต่นี่ลุงคริสก็จะเอาไป อบในไมโคร oven นะคะ หรือว่าไอ้ตู้อบเตาอบเตาย่างนะคะ อันนี้เราก็ค่อยๆย่างไปค่ะ นี่ค่ะ ก็ เอาไปใส่เขาจะเอาไปใส่ใน ตู้ย่างนะคะ อ๋อ นี่ก็ค่อยๆย่างไปค่ะ เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะก็นี่ค่ะแฟนทางบ้านใส่ พริกไทย บุบนะคะนี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ใบเบซิลนะคะ หรือว่าโรสแมรี่แห้งก็ได้นะคะ ไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ แฟนทางบ้าน อันนี้พอดีทำให้ฝรั่งกินเฉยๆนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ไม่ได้ซีเรียสตรงจุดนี้นะคะ ไอ้ที่สำคัญก็คือเนี่ยค่ะเกลือนะคะ กับไอ้ย่าง เพราะว่าแต่ถ้าเป็นเนยเค็มนะคะ แฟนทางบ้าน ก็ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้นะคะ เพราะว่าเนยเค็มมันจะ มันจะเค็มอยู่แล้วค่ะ แต่อันนี้เป็นเนยจืดค่ะป้าเพชซี่ก็เลย ก็เลยใส่นะคะ ใส่เกลือนะคะ แต่ถ้าเป็นเนยเค็มมันจะมีเนยสองแบบเนาะ เนยจืดกับเนยเค็มนะคะ ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ แต่ถ้าคนเค็มๆมากๆก็ใส่นะคะ นี่ค่ะ ก็ย่างไปนะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะแฟนทางบ้าน เดี๋ยวเราก็จะไปชิมรสชาติกันนะคะ กับสเต็กหอมๆ อร่อยใช่ไหม ลุงคิดบอกอร่อยค่ะ แฟนทางบ้าน โอเคนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แฟนทางบ้านป้าเพชซี่ก็จะมาชิมให้ดู
Mm, just take the sauce. อร่อยมาก
ลุงคิดบอกอร่อยมาก ลุงคิดไปกินข้างนอกข้างในแกร้อนค่ะ ป้าเพชซี่ก็จะมาชิมให้ดูค่ะ แฟนทางบ้าน ก็ที่เราทำกันไปนะคะ ไม่รู้ดังเปล่านะคะ เพราะว่ายิมองก็เปิดทีวีนะคะ เอาสเต็กก่อนเนาะ หมักแบบไทยค่ะ เกลือ รสดี ซอสหอย กระเทียม บุก หรือว่าสับ ไม่รู้ว่าทีวียามองดังเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ งับก่อน มันฝรั่งผัดเนยค่ะ กินคู่กับอะไรก็ได้นะคะ แม่ป้าเพชซี่ก็เอาไปค่ะ หกชิ้นเลยอะ บอกปกติแกไม่กินนะคะ แต่แกบอกว่าอยากจะลอง พอลองไปแต่แรกสามชิ้น บอกแต่แรกก็แบบเหมือนไม่อยากจะลอง แต่พอตอนนี้อุ๊ยไม่อร่อยมาขออีกสามชิ้นค่ะ มันหอมค่ะแฟนทางบ้าน ทำก็ไม่ยากด้วยค่ะ อืม อุ๊ยมันอร่อยค่ะ มันจะแตกต่างกับเฟรนช์ฟรายนะคะ ป้าเพชซี่ก็บอกวิธีเช็คมา เช็คมันฝรั่งแล้วนะคะ โอ้ยเหนียวดี เวลาซื้อมันฝรั่งแล้วเอาแบบแข็งๆนะบีบดูให้มันแข็งเลยยิ่งดีนะคะ มาทำเมนูแบบนี้ มันจะอร่อยค่ะ มันจะนึบนึบนึบ เหมือนฝนจะตกค่ะ สเต็กก็สุกดีค่ะ สเต็กก็ไม่อยากจะทำให้ดูเพราะว่าวันนี้คือเมนูมันฝรั่งผัดเนยค่ะ ที่กินคู่กับเมนูอะไรก็อร่อย กินเปล่าๆก็อร่อยค่ะแฟนทางบ้าน กินกับซอสมะเขือเทศก็เข้ากัน ไม่ต้องใส่ซอสมะเขือเทศก็อร่อยค่ะ แต่ที่สำคัญต้องใส่เกลือนะคะ เกลือเนี่ยสำคัญเลย ถ้าไม่ใส่มันจะจืด มันร้อนจริงอะ ตรงเนี้ย ป้าพี่จะไปนั่งตรงนู้นก็ไม่ได้เพราะว่าเฮียม่องเปิดทีวีดังดังมากค่ะ เขา คนแก่ค่ะ อืม โซดากลัวโซดาอย่างว่าโซดาไม่เป็นไรลูก โอ้โห ฝนน่าจะมา อุ้ย <laughs> จานก็หมุน ลอง ก็ซอสมะเขือเทศดู ไม่ใช่สเต็กนะคะ มันจะแตกต่างกับเฟรนช์ฟรายนะคะแฟนทางบ้านมัน เฟรนช์ฟรายส่วนใหญ่มันจะโรยเกลืออย่างเดียวเนาะทอดแล้วก็โรยเกลือแต่อันนี้มัน มันมีใบ ใบโรสแมรี่ก็ได้ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็เบลเซียมมันจะคล้ายๆใบโหระพาตากแห้ง แล้วก็มาซอยๆๆอย่างเงี้ย อืม พอกินคู่กับมะเขือเทศก็ จะออกหวานๆ แต่กินแต่เขาก็อร่อยกว่าค่ะ อืม เหมือนฟ้าร้องนะคะแฟนทางบ้าน ถ้าเกิดตกไงเดี๋ยวป้าเพชชี่จะเฟรมให้ดูนะคะก็ก็อย่าลืมนะคะตอนนี้โปรแถมน้ำพริกยาม่องนะคะซื้อหกกล่องแถมฟรีกาแฟอีกหนึ่งกล่องเป็นเจ็ดกล่องนะคะแถมน้ำพริกยาม่องอีกหนึ่งกระปุกนะคะ แฟนทางบ้านในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งเลยนะคะจากปกติราคานะคะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะแต่ถ้ารวมน้ำพริกด้วยก็จะไปกว่านั้นอีกนะคะ อันนี้เฉพาะกาแฟก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะคะรวมส่งอีกห้าสิบ บาทเป็น หนึ่งพันแปดร้อย นะคะแต่นี่ได้ทั้งน้ำพริกเพิ่มนะคะแล้วก็ในราคาแค่ หนึ่งพั สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ โปรนี้หมดถึงวันที่ สิบห้า เดือนนี้ เท่านั้นนะคะ แล้วเราก็จะมีโปรใหม่ นะคะ หลังจากวันที่ สิบห้า ไปแล้วนะคะ แฟนทางบ้าน ถ้าอยากได้น้ำพริกของของยายม่องก็สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ในไลน์ที่ป้าเพชซี่ขึ้นให้นี้ได้เลยนะคะ ก็สแกน คิว อาร์ code นี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มีโปรอื่นด้วยนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ แฟนทางบ้าน ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะป้าเพชซี่ก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนชนะโซดากลัว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บายโซดากลัวเหรอลูกหือเนื้อเกลือทำไม อยู่กับพ่อไม่ได้เหรอ พ่อไล่มาเหรอลูก no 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 ไปนู่นเลย นู่นเลย
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now.